มิสอลิสแนะนำตะแกรงเจาะรูหกเหลี่ยม ตัวนี้สามารถผลิตได้ทั้งเหล็กสแตนเลสอลูมิเนียมค่ะ จากตัวอย่างที่มิสอลิสถืออยู่นะคะ ตัวแผ่นเจาะรูนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลายตัวไหน แต่ตัวนี้ที่พูดถึงก็คือเป็นรูหกเหลี่ยมนั่นเองค่ะ ในการปั๊มแผ่นเจาะรูนะคะ เราสามารถทำได้ที่ขนาดความหนาเริ่มต้นที่ 0.5 มิลค่ะ และงานเจาะรูนะคะ ความหนาจะต้องน้อยกว่าขนาดรูเสมอค่ะ ตัวของรูปแบบดีไซน์ได้ทั้งลายสลับอย่างที่เห็นอยู่นี้ค่ะ หรือว่าจะเป็นลายตรงหกเหลี่ยมก็ได้นะคะ งานสแตนเลสจะให้ความคงทนแข็งแรงยาวนาน กันสนิมได้ตลอดชีพในเขตที่คุณลูกค้าใช้นั่นเองค่ะ เทคนิคการติดตั้งอยากได้ก็ inbox มาปรึกษาเราได้นะคะ ทางเรายินดีส่งเทคนิคในการติดตั้งให้ค่ะ มาดูขนาดสเปคของตัวแผ่นเจาะรูหกเหลี่ยมกันนะคะ สามารถผลิตได้ทั้งขนาด 4x8 ฟุต และ 5x10 ฟุตนั่นเองค่ะ สนใจปรึกษามาได้ที่ Miss Alice และทีมงานที่ Line @siam99 นะคะ หรือเยี่ยมชมได้ที่เว็บไซต์ www.siamsteelthailand แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามช่อง YouTube เรา เราจะมีคลิปดีๆ ส่งต่อให้ลูกค้าทุกวัน 7 นาฬิกาของทุกเช้าค่ะ แล้วพบเรานะคะ สวัสดีค่ะ